You can never quit. Winners never quit. Quitters never win. จงอย่ายอมแพ้ เพราะผู้ชนะไม่เคยยอมแพ้ และผู้ที่ยอมแพ้จะไม่มีวันเป็นผู้ชนะ ว้าจริงไม่จริงครับ ยกตัวอย่างเช่นตอนที่เทรนเนอร์ไปอยู่ที่อเมริกาปีแรก ตอนนั้นก็คือ eighth grade มสอง พอไปแล้วก็มีทีมฟุตบอล อ่าเขาเห็นว่าเฮ้ยเรามีทักษะเตะบอลนี่หว่า เขาก็ให้เราไปทดลองไปเล่นด้วย แล้วก็สนใจมากเลย อยากจะไปเพราะว่าใฝ่ฝันอยากเป็นนักบอลมาก แต่สุดท้ายแล้วครับ มันก็ฝันไม่เป็นจริง เพราะทางบ้านก็ที่เราไปพักด้วยเขาไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ แล้วเราเองก็ไม่กล้าเพียงพอที่จะขอเขาไปไปไปซ้อมกับเพื่อนๆ เราก็เลย quit เราก็เลยล้มเลิกตรงนั้นไป สุดท้ายแล้วความฝันที่อยากจะเป็นนักบอลตั้งแต่เด็กๆอ่ะ มันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้ว มันก็น่าเสียดายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความฝันอะไรอ่ะ จงอย่ายอมแพ้จงอย่าล้มเลิกอย่าหยุดครับ ให้ทำต่อไปแล้วเราจะเป็นผู้ชนะ อ่ะ พูดตามครับ You can never quit. Winners never quit. Quitters never win. คำถามครับ What can you never quit? มีสิ่งใดบ้างที่คุณจะไม่ยอมแพ้กับมัน For example ตัวอย่างครับ I can never quit doing online marketing อ่าสำหรับเทรนเนอร์เองความท้าทายก็คือทำการตลาดออนไลน์ Facebook YouTube อะไรก็ตาม เพราะนี่คือสิ่งที่ท้าทายสำหรับเทรนเนอร์และ Trainer Ben ชอบมันมาก ดังนั้นผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะเอาชนะตลาดนี้ให้ได้ และผมจะชนะใจคุณ <laughs> พูดตามครับ I can never quit doing online marketing อ่ะทุกคนเขียนอย่างนี้เลย I can never quit จุดจุดจุดเป็น verb ing นะครับ แล้วใส่มาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย and share with your friends แล้วพบกันกับภาษาอังกฤษจริตผู้นำกับ Trainer Ben ได้ตอน เจ็ดโมงเช้าทุกวันครับ บายไปทำงานกัน